กรรมกำหนด และวิธีทดแทนคุณพ่อแม่ โดยหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม ตอนพบแต่คนหลอกลวงไม่จริงใจ กำหนดกรรมจากการโกหกผู้อื่น นอกเหนือจากนั้น คนที่ชอบโกหกหลอกลวง หวังเอาลาภเขา หลอกลวงเขาตลอดรายการ พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ พูดลดคดเคี้ยว ติดวิญญาณมาในชาตินี้ รับรองอย่าปฏิเสธ ไม่ช้าเราต้องโดนหลอกเอาเงินไป โดนหลอกเอาโน่นไป โดนหลอกเอานี่ไปอย่างแน่นอน และเราไม่ต้องติดตามของนั่น มันไม่ได้คืนแน่นอนที่สุด เรื่องผลกรรมของการพูดไม่จริง ตัวอาตมาก็เคยอีกนั่นแหละ เคยโกหกยาย เคยพูดปดกับยาย เพราะอาตมาเคยขโมยเงินยายไป เมื่อยายถามอาตมาก็ไม่ยอมรับว่าเป็นคนหยิบเงินของยายไป และดันไปสาบานกับยายไว้ว่า ถ้าอาตมาขโมยเงินของยายไปจริงๆ ก็ขอให้อาตมาถูกฟ้าผ่า สาบานไปทั้งๆที่อาตมาเองนี่แหละ เป็นคนเอาเงินของยายไป กรรมจากการโกหกมาตามทันทีนี่เอง อาตมาถูกฟ้าผ่ากลางกุฏิเลย ตัวไหม้ดำไปหมด มันเกิดจากการให้สัจจะในเรื่องที่ไม่จริง กรรมนี้แรงมาก เป็นกรรมที่เราเสียสัจจะ